สองสาม สวัสดีผู้เข้าร่วมการอภิปรายทุกท่านค่ะ และขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่พวกท่านให้ความสนใจและสละเวลามาเข้าร่วมฟังการอภิปรายของเราในวันนี้นะคะ โดยหัวข้อการอภิปรายของเราในวันนี้ก็คือความเท่าเทียมทางเพศค่ะ โดยมีดิฉัน ดัชเชสแห่งแดนเหนืออันรุ่งโรจน์เมอร์ซิเออองตวนเบลเอแคร์นายกสมาคมเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียม เป็นผู้ดำเนินการอภิปราย สวัสดีค่ะ และในวันนี้เรามีผู้อภิปรายด้วยกันทั้งหมด หก ท่านนะคะ โดยท่านแรกค่ะ ดรศาสตราจารย์ร้อยตำรวจโทสกิบิดี้ด็อกทอยเลสเฮาส์รุปปิดิปปิดุปรุปนายกสมาคมก็มันเสียวไหมคะแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านต่อไปนาวาอากาศหญิง ดรศาสตราจารย์นุชกระแตแต้แวดปะแลดปะแลดปุ๊บปุ๊บดุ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 บมั่วผู้บังคับบัญชาการกองกำลังเกย์แห่งประเทศไทยค่ะ และท่านที่สามนะคะ ดรศาสตราจารย์ซิกมาซางาเรียเรอัลฟาโอเมก้าเวิร์สศิลปินแห่งชาติที่สร้างผลงานทางด้านศิลปะจักรวาลลิเกค่ะ ท่านที่สี่นะคะ ไวคาวอเลซิโอลาซาลัสคาโลน ตัวแทนจากสถานทูตต่างประเทศค่ะ ท่านที่ห้า ดรศาสตราจารย์เมหึงพลตำรวจเอกประยุกต์เจนบอลลาสัญญารองประธานสภาเกย์ไทยค่ะ และท่านสุดท้ายของเรานะคะ ท่านผู้ที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นถึงแกนนำผู้ประท้วงสิทธิสตรีและเกตีใส่แว่นดัดฟันแห่งประเทศไทย คุณหญิงเงาะค่ะ ความไม่เท่าเทียมทางเพศนะคะ เป็นสิ่งที่พบเห็นกันมาอย่างยาวนานนะคะ ทั้งในไทยและก็ในต่างประเทศเลยค่ะ ซึ่งความไม่เท่าเทียมที่พบเห็นได้มากที่สุดนะคะ ในสมัยก่อนก็คือเรื่องของสิทธิสตรีค่ะ โดยผู้ที่จะเริ่มขึ้นพูดอภิปรายเป็นคนแรกนะคะ ขอเรียนเชิญ ดรศาสตราจารย์ร้อยตำรวจโทสกิบิดี้ด็อกทอยเลสเฮาส์ดุปปิดิปปิดุปดุปนายกสมาคมก็มันเสียวไหมคะแห่งประเทศไทยค่ะ
ผู้หญิงมักจะมีสิทธิไม่เท่าเทียมกับผู้ชาย โดยจะถูกมองว่าเป็นเพียงแค่แม่และเมียเพียงเท่านั้น โดยการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้น เธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับ สิ่งที่เธอจะได้รับก็มีเพียงการเป็นเมียที่ดีและการออกเรือนเพียงเท่านั้น ไม่ใช่แค่เป็นเพียงในประเทศไทย แต่ต่างประเทศผู้หญิงก็ยังคงไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หากผู้หญิงคนใดอ่านหนังสือออก เธอก็จะถูกมองว่าเป็นแม่มด เธอจะถูกสังคมประณามแม้กระทั่งสีผมของเธอที่แตกต่างออกไป ทั้งที่เกิดจากกรรมพันธุ์ของเธอ เธอก็จะถูกมองว่าเป็นเพียงแค่แม่มด ถูกจับถ่วงน้ำ ถูกเผาทั้งเป็น หรือจะให้ยกตัวอย่างเป็นในฝั่งของประเทศอินเดียค่ะ ผู้หญิงเมื่อแต่งงานออกไปแล้ว แล้วฝ่ายชายเกิดเสียชีวิต ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม ผู้หญิงจะถูกตราหน้าว่าเป็นตัวกาลกิณี เป็นตัวนำพาความโชคร้ายมาแก่หมู่บ้าน เธอจะถูกขับไล่ออกไป หรือเธอมีทางเลือกเดียวที่จะหนีกับปัญหาอันโหดร้ายเหล่านี้ มีเพียงปัญหา มีเพียงข้อเดียวคือการที่เธอต้องกระโดดเข้าไปในกองไฟ เพื่อที่จะแสดงความเคารพต่อสามีของตนเอง นอกจากนี้ในนิทานปรัมปรายังตอกย้ำว่าการที่ผู้หญิงนั้นถูกล่วงละเมิดทางเพศนั้นเป็นเรื่องปกติ ทั้งๆที่มันนั้นไม่ปกติ โดยในนิทานมีคติให้ผู้หญิงรักนวลสงวนตัวและรักษาความบริสุทธิ์ของตน แต่กลับมองว่าการที่ผู้หญิงถูกล่วงละเมิดทางเพศนั้นเป็นเรื่องปกติ การที่ผู้หญิงถูกลดทอนสิทธิส่วนนี้ไปไม่ได้มีผลเสียแค่กับผู้หญิงเอง แต่ยังมีผลเสียต่อผู้ชายอีกด้วย โดยผู้ชายนั้นต้องทำตัวให้มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ถูกผลักภาระหน้าที่ให้ทำศึกสงคราม ทั้งๆที่บางคนนั้นมีความฝันและมีครอบครัวที่อยากจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เพราะสภาพสังคมในสมัยก่อนปลูกฝังให้ผู้ชายนั้นเป็นหัวหน้าครอบครัว ต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งให้ค่าผู้หญิงเป็นเพียงแค่แม่และเมีย ทำให้ความไม่เท่าเทียมนี้กดขี่ทั้งสองเพศ และเกิดเป็นผลเสียสืบต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะ จากที่ท่านได้กล่าวมานะคะว่าความไม่เท่าเทียมของสตรีเพศในสมัยก่อนนั้น มีให้เห็นอยู่มากมายค่ะ ทั้งการศึกษาที่ไม่ควรได้รับตามสมควร ความประพฤติ รวมทั้งบทบาทหน้าที่ทางสังคมในสมัยก่อนที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดค่ะ และแนวคิดที่ได้รับการปลูกฝังมาอย่างยาวนานนี้นะคะ ก็ทำให้สตรีเพศหรือผู้หญิงนั้นมักจะถูกมองเป็นเพียงเมียหรือแม่เท่านั้นค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่ในไทย แต่ยังรวมถึงในต่างประเทศค่ะ และในแถบของประเทศยุโรปนั้น หากผู้หญิงคนใดมีความสามารถและการศึกษานะคะ ก็จะถูกมองว่าเป็นแม่มด ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสะเทือนใจอย่างมากค่ะ เพราะว่าพวกเขาจะถูกทำการประหาร หรือว่ารุมประชาทัณฑ์อย่างโหดร้ายทารุณค่ะ และเช่นเดียวกันในประเทศแถบอินเดียนะคะ หากสามีตายภรรยาก็จะถูกประพฤติใส่เหมือนไม่ใช่มนุษย์ค่ะ ค่ะ และท่านต่อไปนะคะ นาวาอากาศหญิงดอกเตอรศาสตราจารย์นกกระแตแต้แวดปะแลดปะแลดปุ๊บปุ๊บจุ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 บมั่ว ผู้บังคับบัญชาการกองกำลังเกย์แห่งประเทศไทยขอเชิญค่ะ
ค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านะคะ เพศหญิงนั้นถูกลดทอนสิทธิอันควรที่จะได้รับไปเสียหมดค่ะ ทั้งๆที่ผู้หญิงเนี่ยมีความสามารถมากกว่าที่จะเป็นแม่หรือว่าเมีย แต่ว่ากลับถูกบริบทสังคมในสมัยนั้นเนี่ยกดขี่เอาไว้และไม่ให้ค่าเท่าที่ควรค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์หญิงผู้มากความสามารถนะคะ ผู้ซึ่งเป็นผู้ค้นพบโครงสร้างเกลียวคู่ ดี เอ็น เอ เป็นคนแรกของโลกค่ะ โรซาลิน แฟรงกิน ในขณะที่เธอทำงานนะคะ เธอต้องทำงานด้วยตนเองและแสนโดดเดี่ยวค่ะ เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ย การที่ผู้หญิงได้ขึ้นเป็นหัวหน้าหรือว่าได้เป็นผู้นำในการทำอะไรสักอย่างเนี่ย เป็นเรื่องที่ผู้ชายบางกลุ่มไม่ยอมรับและต่อต้านเป็นอย่างมากค่ะ เธอจึงต้องทำงานคนเดียว เพราะว่าไม่มีใครยอมรับเธอเนี่ยเป็นเวลาหลายปีเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจเพื่อผลงานชิ้นนี้ค่ะ จนเหลืออีกเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นค่ะ เธอจะสามารถนำผลงานนี้ไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนได้ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันกลับถูกใครบางคนแย่งไป และคนที่ขโมยผลงานของเธอไปนะคะ ก็ได้รับรางวัลโนเบล ซึ่งเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในสาขาวิทยาศาสตร์ไปค่ะ และโรซาลินแฟรงกินเนี่ยก็เสียชีวิตลงด้วยความสงบ ด้วยโรคที่เกิดจากการฉายรังสีซ้ำๆเพื่อผลงานชิ้นเอกของเธอค่ะ โดยที่ตัวเธอนั้นไร้ซึ่งรางวัลอันทรงเกียรติที่ควรจะได้รับค่ะ นอกจากนี้นะคะ เธอยังถูกเขียนบทความใส่แบบเสียๆหายๆค่ะ และนั่นเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดที่ยากที่จะยอมรับในฐานะผู้หญิงด้วยกันเองค่ะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ชัดเจนเลยว่า ไม่ว่าคุณจะเก่งหรือว่ามีความสามารถมากแค่ไหนนะคะ แต่คุณก็ต้องถูกสังคมกดทับไว้เพียงเพราะว่าคุณไม่ใช่ผู้ชายค่ะ คุณจะต้องถูกลดทอนคุณค่าในตัวเอง ถูกสังคมกดทับและบังคับให้อยู่ในกฎเกณฑ์ ทั้งๆที่เราทุกคนเนี่ยสมควรที่จะได้รับสิทธิความเท่าเทียมในการปฏิบัติอะไรต่างๆ ก็ได้ ด้วยใจของตัวเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม
ค่ะ จากที่ท่านแรกได้กล่าวถึงสิ่งที่สตรีเพศได้ถูกลดทอนไปมากมายนะคะ ความคิดเห็นของท่านที่สองนั้นนับได้ว่าเราสามารถนำมายืนยันสิ่งที่สตรีเพศได้ถูกลดทอนไปอย่างแท้จริงค่ะ ทั้งการถูกขโมยผลงานที่เลื่องชื่อโดยบุรุษเพศ เรื่องการค้นพบโครงสร้างเกลียวคู่ของ ดี เอ็น เอ เป็นคนแรกของโลก อย่างโรซาลิน แฟรงกินนะคะ ที่เธอนั้นทุ่มเททุกอย่างในชีวิตเพื่อการค้นคว้านี้ค่ะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็แสดงให้เห็นได้เลยนะคะว่า ถึงแม้ว่าจะเก่งกาจและมีความสามารถมากเพียงใดก็ถูกจำกัดไว้ เพียงเพราะเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายค่ะ ถูกลดทอนคุณค่าในตัวเอง และถูกสังคมกดทับและบังคับให้อยู่ในกฎเกณฑ์ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านดรศาสตราจารย์ซิกมาซางนาเรดาเร อัลฟาโอเมก้าเวอร์ส ศิลปินแห่งชาติที่สร้างผลงานทางด้านศิลปะจักรวาลลิเกค่ะ
ค่ะและในปัจจุบันนี้ผู้หญิงก็ได้เริ่มมีความกล้าที่จะออกมาต่อต้านความกดขี่และเรียกร้องสิทธิเสรีภาพที่ตนเองควรจะได้รับเหมือนดังเพศชายนะคะได้มีการออกมาประท้วงและก่อตั้งกลุ่มต่อต้านสังคมประชาธิปไตยทำให้กลายเป็นกระแสในสังคมอยู่ชั่วขณะหนึ่งและการเรียกร้องของผู้คุมผู้คนกลุ่มนี้ก็ไม่ได้เป็นที่ไร้ความหมายเพราะในท้ายที่สุดผู้คนในสังคมบางส่วนก็เริ่มให้ความสนใจและตระหนักได้ว่าผู้หญิงเป็นเพศที่แข็งแกร่งและสามารถ ทำสิ่งต่างๆได้ดีไม่ต่างจากเพศชาย มีการเปิดโอกาสให้เพศหญิงสามารถรับหน้าที่ที่สำคัญไม่ต่างจากเพศชาย ยกตัวอย่างเช่นในวงการการเมืองอย่างคุณกามาราเทวีแฮร์ริส อดีตวุฒิสมาชิกจากรัฐแคลิฟอร์เนีย ด้วยวัย ห้าสิบห้า ปี เธอได้เป็นรองประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นเพศหญิงด้วยกันเองมีบทบาททางการเมือง เพราะในสมัยก่อนนั้นเรื่องการเมืองมักจะเป็นเรื่องเพศของของเพศชายอย่างเดียว แต่กว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ ผู้หญิงในสหรัฐต้องประท้วง ขอความยุติธรรม ความเท่าเทียมและยังคงต้องต่อสู้เพื่อให้ได้รับสิทธิเลือกตั้งทั่วประเทศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และนั่นคือชัยชนะครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ที่สมสมควรจารึกไว้อย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ จากที่ท่านได้กล่าวมานะคะ ในยุคปัจจุบันผู้หญิงอย่างเราก็ได้เริ่มมีการลุกขึ้นมาตั้งการประท้วง เพื่อเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียมอย่างที่ควรได้รับ เช่นเดียวกับกันกับผู้ชายค่ะ เพราะผู้หญิงนั้นก็สามารถทำสิ่งต่างๆ ได้ไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียว ซึ่งการตั้งกลุ่มก่อการประท้วงนี้นะคะ ก็ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเรามากมายเลยทีเดียวค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในวงการการเมืองอย่างคุณกมลาเทวีแฮร์ริส อดีตวุฒิสภาสมาชิกจากรัฐแคลิฟอร์เนียในวัย ห้าสิบห้า ปี เธอได้เป็นรองประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐอเมริกาค่ะ และกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้นั้น เหล่าผู้หญิงในสหรัฐอเมริกาต่างก็ต้องสู้เพื่อเรียกร้องความเท่าเทียมนี้ค่ะ และในท้ายที่สุดนะคะ ก็ได้รับสิทธิเลือกตั้งทั่วประเทศในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซึ่งนับได้ว่าเป็นสิ่งที่ควรเชิดชูเกียรติเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ผู้ขึ้นอภิปรายท่านที่สี่ ขอเรียนเชิญไวคาวอเลซิโอ ลาซาลัส คาโลน ตัวแทนจากสถานทูตต่างประเทศค่ะ
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีหลาย ๆ อย่างที่แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงมีความสามารถมากพอ แต่ความเหลื่อมล้ำในปัจจุบันก็ยังคงให้เห็นทั่วไป โดยจะสังเกตจากการกระทำคำพูดของคนบางกลุ่มที่ยังมีความคิดชายเป็นใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น คนบางกลุ่ม มักจะชอบพูดว่าผู้หญิงต้องดูแลสามี เป็นผู้หญิงต้องแต่งตัวมิดชิด ห้ามแต่งตัวโป๊เปลือย เพราะถ้าหากแต่งตัวที่โชว์เนื้อหนังมากเกินไป เราก็จะโดนข่มขืนโดนลวนลามได้ ซึ่งหากเราโดนลวนลาม หลายคนมักจะพูดว่าเป็นความผิดของผู้หญิง เป็นเจตนาของเขาที่ต้องการที่จะสื่อแบบนั้น ค่ะ แล้วเป็นผู้หญิง เขาเป็นเหยื่อ เขาไม่สมควรที่โดนแบบนั้น แต่ผู้กระทำผิดไม่แม้แต่จะรู้จักรู้จักสำนึก ว่านั่นคือร่างกายของเขา คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแตะต้องหรือลวนลามด้วยซ้ำ หรืออีกหลาย ๆ อย่างที่จะหากกล่าวในวันนี้ก็คงจะพูดไม่หมด แต่อย่างที่เห็นได้ชัดในตอนนี้ในโลกโซเชียลคือผู้ชายบางคน มักจะชอบพูดให้ผู้หญิงดูต่ำกว่า เป็นผู้หญิง หากผู้หญิงอยู่ไม่ได้ ก็จะหากผู้ชายไม่มีผู้หญิงก็จะอยู่ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงแต่งหน้าก็เพื่อให้ผู้ชายมอง ซึ่งความจริงแล้วผู้หญิงแต่งหน้าเพื่อความสุขของตัวเอง เขาแต่งหน้าเพื่อที่จะเดินผ่านกระจกทุกบานแล้วมองว่าเขาสวยเพื่อความมั่นใจ ไม่ใช่เพื่อคนอย่างคุณ และหรือการที่บางคนชอบพูดว่าเป็นผู้หญิงใช้ชีวิตง่ายกว่าผู้ชายประสบความสำเร็จได้มากกว่าผู้ชาย เพราะผู้ชายนั้นต้องรู้จักพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ต้องหน้าตาดีต้องมีฐานะที่ดี แต่ผู้หญิงแค่แต่งหน้า สิบถึงสิบห้า นาที ก็สามารถหาสามีรวยๆได้แล้ว ค่ะ ซึ่งความเหลื่อมล้ำของสตรียังมีอยู่อีกมาก ซึ่งอภิปรายผู้อภิปรายคนก่อนๆได้พูดมาแล้ว หรือถ้าหากพวกคุณต้องการจะรู้เรื่องเกี่ยวกับผู้ชายพูดกฎสตรีเพศเพิ่มเติมก็สามารถลองไปค้นหาในโลกโซเชียลในอินเทอร์เน็ตได้นะคะเพราะยังมีตัวอย่างให้พวกคุณได้ดูอีกมากค่ะ
ค่ะ จากที่ท่านได้กล่าวมานะคะ ในปัจจุบันยังคงหลงเหลือแนวคิดที่กดขี่สตรีเพศให้ดูต่ำลงอย่างมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การที่ผู้หญิงแต่งหน้าก็เพื่อให้ผู้ชายมอง หรือการที่ผู้หญิงพยายามจะพัฒนาตนเองก็เพื่อให้ผู้ชายสนใจเป็นต้นค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนวคิดที่เหลื่อมล้ำทางเพศในสมัยก่อน ยังคงส่งผลมาถึงในยุคปัจจุบันไม่มากก็น้อยค่ะ ซึ่งหากต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในด้านโซเชียลต่างๆ ก็มีตัวอย่างให้เห็นอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ และท่านที่ ห้า ของเรานะคะ ผู้ที่ได้รับกล่าวขานว่าเป็นถึงแกนนำผู้ประท้วงสิทธิสตรีและเกตี๋ใส่แว่นจัดฟันแห่งประเทศไทย คุณหญิงเงาะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ สังคมเราถูกพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่ถึงอย่างนั้นในระบบสังคมชายเป็นใหญ่ไม่มีทางหายไปได้ง่ายๆอย่างแน่นอนค่ะ มันยังคงฝังรากลึกอยู่ในสังคมเราค่ะ เช่นในหลายประเทศผู้ชายยังคงมีบทบาทสำคัญในตำแหน่งทางการเมืองและการบริหารประเทศค่ะ หรือจะเป็นการกำหนดบทบาทของเพศหญิงช่องว่างค่าจ้างระหว่างช่องว่างขออภัยค่ะช่องว่างค่าจ้างระหว่างเพศหรือแม้กระทั่งคำตัดสินของศาลก็แสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมค่ะอย่างกรณีในคดีที่สามีทำร้ายภรรยาจนเป็นเหตุให้ถึงแก่แก่ความตายแต่ก็ได้รับโทษเพียงแค่การรอลงอาญาค่ะหรือจะเป็นคดีเกี่ยวกับการบันดาลโทสะที่สามีมีหญิงอื่นค่ะแล้วสามี ขออภัยค่ะภรรยาเนี่ยทำร้ายหญิงที่มีความสัมพันธ์กับสามีของตนจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายศาลก็จะวินิจฉัยว่าเป็นการบันดาลโทสะแต่กลับกันหากฝ่ายชายกระทำความผิดบ้างก็จะได้รับโทษขออภัยค่ะศาลก็จะวินิจฉัยว่ากระทำไปเพื่อป้องกันตนเองเท่านั้นค่ะกลับไม่มีความผิดแสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมอันเกิดจากการตีความทางกฎหมายและผู้บังคับใช้กฎหมายไทยค่ะ ค่านิยมทางสังคมและวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกเป็นปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดความไม่เท่าเทียมเพราะถือว่าความเชื่อเก่าๆเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะคนเราเมื่อเชื่ออะไรแล้วการจะเปลี่ยนความคิดหรือค่านิยมของตัวบุคคลนั้นก็เป็นสิ่งที่ยากต้องใช้เวลาและความพยายามในการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากค่ะและนี่แหละค่ะก็คือปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดความไม่เท่าเทียมทางเพศค่ะ
ค่ะ อย่างที่ท่านได้พูดมานะคะ ก็นับได้ว่าเป็นคำพูดที่สนับสนุนคำพูดของท่านไวยเทาได้ดีเลยล่ะค่ะ ยังเห็นได้ชัดนะคะว่าการกดขี่ทางเพศนะคะ ไม่ได้แค่ฝังรากลึกลงไปในวัฒนธรรมของเราเท่านั้น แต่ยังคงฝังรากลึกไปยังแนวคิดของผู้คนค่ะ รวมทั้งในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังมีหลายกรณีที่ยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ เช่นการตัดสินในศาลหรือว่าค่าจ้างที่แบ่งแยกตามเพศแต่ละเพศไม่เท่ากันด้วย เนื่องด้วยความคิดเก่าๆนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องและฝังรากลึก และยังคงต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นับได้ว่าเป็นสาเหตุหลักที่ความไม่เท่าเทียมในเพศนะคะ ยังคงหลงเหลืออยู่ยันปัจจุบันค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ ดรศาสตราจารย์เมหืนพลตำรวจเอกดยุคเจมส์บอนด์ลาสัญญา รองประธานสภาเกย์ไทยเฮล ขอเชิญค่ะ
ค่ะจากที่ผู้อภิปรายทั้งห้าท่านนะคะได้กล่าวมาเรื่องเช่นนี้ควรได้รับการแก้ไขจริงๆค่ะแต่หากให้พูดถึงการแก้ไขนะคะการเลือกปฏิบัติการดูถูกเหยียดหยามก็คงตอบได้เลยค่ะว่าเป็นไปได้ยากมากๆค่ะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้ควรถูกปลูกฝังและอยู่ในจิตสำนึกของแต่ละบุคคลนะคะแต่เราก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายอยู่ค่ะหากเราร่างหรือออกกฎหมายความเท่าเทียมและคุ้มครองเพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชนหรือสิทธิความเป็นมนุษย์นะคะของบุคคลนั้นๆไม่ให้ถูกก้าวก่าย ไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือ แอล จี บี ที คิว นะคะ ยกตัวอย่างนะคะการประท้วงขอความยุติธรรมหาความเท่าเทียมของสิทธิต่างๆของ แอล จี บี ที คิว นะคะให้เหมือนกับหญิงชายหรือมนุษย์ปกติทั่วไป ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างจากคน และควรได้รับสิทธิเท่าเทียมเช่นกันค่ะ และกฎหมายที่เพิ่งผ่านการร่างในประเทศไทยนะคะคือกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนในประเทศของเราและในต่างประเทศค่ะ แต่อย่างไงแต่อย่างไงก็ตามก็ยังมีข่าวการถูกข่มขืนคุกคามและทำร้ายอยู่ออกมาตลอดค่ะ สถิติข่าวความรุนแรงทางเพศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากหนังสือ สิบสาม ฉบับนะคะพบว่ามีข่าวความรุนแรงทางเพศทั้งหมด สามร้อยสิบเจ็ด ข่าวและมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบ รายค่ะ ซึ่งที่กล่าวมานะคะเป็นเพียงข่าวความรุนแรงทางเพศไม่ใช่ข่าวข่มขืนหรือคุกคามซึ่งหากจะพูดในเรื่องนี้คงจะมีอีกมากมายเลยค่ะ และ ฟังจากที่ได้พูดมานะคะก็คือขนาดมีกฎหมายเรายังมีพบข่าวแบบนี้ได้อยู่เรื่อยๆไปนะคะก็อย่างที่เราพูดอยู่บ่อยๆนะคะว่ากฎหมายของประเทศไทยเราเนี่ยอ่อนอำนาจนะคะ ตัวดิฉันเองก็อยากให้กฎหมายของประเทศเรามีความรุนแรงมากขึ้นเพื่อให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษและเกรงกลัวต่อโทษ ที่ได้กล่าวมานี้นะคะเพื่อความปลอดภัยของสังคมในยุคปัจจุบันในประเทศไทยและเพื่อการพัฒนาในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
ค่ะจากที่ท่านได้กล่าวมานะคะจะเห็นได้ว่ามีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะความไม่เท่าเทียมเหล่านี้นะคะทั้งทำให้มีคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเป็นอย่างมากค่ะซึ่งแนวทางในการแก้ปัญหานั้นยังคงเป็นสิ่งที่ยากในการตัดสินใจและลงมือทำนะคะเนื่องด้วยเป็นแนวคิดที่ฝังรากลึกลงไปทั้งในคนไทยและต่างประเทศเองแต่ในปัจจุบันก็ถือได้ว่าแนวคิดนี้นะคะเสื่อมหายไปอย่างมากเลยทีเดียวละค่ะและในปัจจุบันนั้นก็ยังคงมีการพัฒนากฎหมายเพื่อความเท่าเทียมของสตรีเพศและบุรุษเพศเพิ่มมากขึ้นค่ะ และหากมีการปรับปรุงแก้ไขต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคตประเทศไทยของเรานั้นก็จะมีการกดขี่ทางเพศที่น้อยลงเรื่อยๆ ตามลำดับค่ะ และท้ายที่สุดก็อาจจะหมดไปค่ะ ค่ะ และช่วงเวลานี้นะคะ เราจะเปิดให้ผู้เข้าร่วมฟังการอภิปรายทุกท่านนะคะ ได้ร่วมสอบถามและแสดงความคิดเห็นในหัวข้อการอภิปรายในครั้งนี้ค่ะ มีท่านใดมีคำถามหรือว่าแนวคิดที่จะเสนอแนะไหมคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมการสอบถามและแสดงความคิดเห็นในหัวข้อการอภิปรายนะคะ ซึ่งจากการอภิปรายของเราในวันนี้แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่ในสมัยก่อนจนถึงสมัยปัจจุบันนะคะ ความเท่าเทียมทางเพศที่ไม่ที่แยกขออภัยค่ะ ความเท่าเทียมทางเพศที่มีมาก เริ่มลดน้อยลงไปตามกาลเวลา เพราะแนวคิดที่มีความเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นค่ะ ตามยุคสมัยนะคะ และก็เห็นได้ว่าในสมัยก่อนนั้นการกดขี่ทางเพศเป็นสิ่งที่รุนแรง และไม่มีใครเล็งเห็นหรือให้ความสนใจค่ะ ด้วยเป็นแนวคิดที่ใครต่อใครก็ต่างคิดว่าเป็นสิ่งที่สมควรค่ะ สตรีไม่ควรได้รับการศึกษา สตรีไม่ควรได้รับการประพฤติเหมือนคนอื่น ซึ่งแตกต่างจากแนวคิดในปัจจุบันค่ะ ที่เรามีความคิดว่าผู้หญิงก็สามารถทำสิ่งนั้นได้ ผู้หญิงสามารถเป็นอย่างนี้ได้ และผู้หญิงก็สามารถทำสิ่งต่างๆ ได้เก่งกาจไม่แพ้เพศชายค่ะ ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นได้เลยนะคะว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น แนวคิดที่เปลี่ยนแปลงทำให้เกิดการพัฒนาค่ะ ในการอภิปรายในครั้งนี้ของเราต้องขอขอบคุณทุกท่านผู้เข้าร่วมการอภิปรายทั้งหมด หก ท่านด้วยนะคะ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาเข้าร่วมฟังการอภิปรายของเราในครั้งนี้เป็นอย่างสูงค่ะ และดิฉัน ดัชเชสแห่งแดนเหนืออันรุ่งโรจน์เมอร์ซิเออองตวนเดอเอแคร์นายกสมาคมเรียกร้องความเท่าเทียมแห่งแดนเหนือ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ และขอปิดการอภิปรายในหัวข้อความเท่าเทียมทางเพศเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ ทำไมกูเหมือนนักข่าวเลยวะ
ยิ้มหวานๆหน่อย โบกมือให้กล้องหน่อย หญิงเงาะ โอเค
คือตอนแรก